สวัสดีครับ จาก Hammer Clock นะครับ วันนี้นะครับก็ จะมา Unbox นะครับเจ้า Hammer Clock ตัวนี้นะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแนะนำวิธีการ ประกอบเจ้า Hammer Clock ที่ถูกต้องนะครับ รวมถึงในการเซตค่าในหมวดต่างๆ เดี๋ยวเราจะว่า กันไปในขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ ขออนุญาต unbox ก่อนละกันว่าข้างในกล่องเจ้า Hammer Clock ตัวนี้นะครับ ข้างในมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยผมขอพูดเลยว่าในกล่องของ Hammer Clock ตัวนี้เนี่ย ให้อุปกรณ์มา ครบเลยลูกค้าประกอบเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่าเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บเมื่อเปิดกล่องครับขึ้นมานะครับ เราจะเห็น ของที่อยู่ด้านในประมาณนี้นะครับ ดังนั้นขอดูชิ้นแรกก่อนละกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เคสหลักๆนะครับของเจ้า Hammer Clock นะครับ ซึ่งสำหรับตัว body เองแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยตัวฐานของของเขาเนี่ยก็จะเป็นงานไม้นะครับ ซึ่งเป็นงานไม้จริงนะครับ ก็ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็งานสวยเนียนนะครับ อ่าอันนี้คือชิ้นแรกนะครับผม สำหรับต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นตัวแผ่นปิดด้านบนนะครับ ซึ่งก็เป็น ไม้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นไม้จริงเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละชิ้นที่เราให้มาเนี่ยก็จะมี spare part ให้ด้วยนะครับ ก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ หน่วยชั่วโมงสองชิ้นนะครับ หน่วยนาทีอีกสองชิ้น และก็หน่วยวินาทีนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ รวมไปเสร็จแล้วใช้ห้าชิ้น แต่เรา จัดการในเซตเนี้ยมาให้ทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะเหลือ spare part อยู่หนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งทางเราเองเนี่ยถ้าเกิดเราจะประกอบนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเราจะชอบลายไม้แบบไหน ซึ่งต้องขอบอกตรงนี้ก่อนว่า เนื่องจากมันเป็นไม้จริงนะฮะ ลายก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของต่อไป เราขอหยิบกล่องใหญ่ขึ้นมาก่อนละกันนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องใหญ่ขึ้นมาปุ๊บ อุ้ย อ่า โอเค ตอนนี้เราก็จะเจอ แมนนวลนะครับ หรือเป็นคู่มือในการ ตั้งค่าต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยวใน ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะอธิบายวิธีการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวกล่องใหญ่นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ เรียงตัวเลขตั้งแต่ศูนย์จนถึงเก้านะครับ เพื่อที่เราจะนำมาประกอบกับตัวเจ้า Hammer Clock ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราเปิดกล่องขึ้นมานะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์ ต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม จนถึง เก้า เลยนะครับ อันนี้คือครบตามจำนวนนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสักกล่องหนึ่งก่อนละกัน แกะค่อนข้างยากนิดนึง นะครับ โอเคนะครับ ในแต่ละหน่วยของนาฬิกานะครับ มันก็จะมี ตัว แผ่นอะคริลิกตามจำนวนตัวเลขมาให้จำนวนทั้งหมดนะครับ แยกเป็นแผ่นขนาดใหญ่นะครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หมายถึงว่าเขาก็จะมี spare part ให้เราไว้เผื่อไว้อีก สองชิ้นต่อหนึ่งหน่วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ หน่วยของวินาทีก็จะเป็นแผ่นเล็กนะครับ ซึ่งก็จะมี spare part ให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม อันนี้คือ เราจะ spare ไว้ให้ทั้งหมดทุกหน่วยนะครับ ในส่วนของตัวต่อไปนะครับ ในกล่องนะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่าด้านในเนี่ยเราจะมีตัวอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้สามารถที่จะ เสียบกับไฟบ้านเราได้เลยก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกล่องตัวเล็กนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องที่ ใส่เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบนะครับ รวมถึงตัวสายไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็แถมมาให้ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ชุดน็อตต่างๆ ที่เราจะนำไปประกอบ